เอายังเอายัง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เป็นได้อีกอ่ะถอยไม่เป็น
ไม่ย้ายแล้วนะ
จะย้ายแล้วนะเอาให้เสร็จนะวันเนี้ยไม่เสร็จไม่ต้องออกจากบ้านกัน
โอ้ยเรียกผมเมื่อสั่น เวลาที่สุดเลยอ่ะ
ฮะ
เสร็จแล้ววันหลังจะทำอะไรอ่ะ
ฮะ
สวัสดีครับบาเบียทับนะครับผมวันนี้
วันหลังก็ไม่มีคอนเทนต์ทำสิ
สวัสดีครับพี่นัทชาแนล
เออแม่
มี ยังมีอีกเยอะ
โอเคไป
ฮะ อ่ะ
ไม่ย้ายไปย้ายมาแล้วนะ
เออก็ย้ายไปย้ายมาไงได้มีคอนเทนต์ไงเอาปะ อ่ะ
เอา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกเอง
อ่ะโอ้ยเบียร์ยกเองเบียร์ยกเองอู้อ่ะอ่ะอ่ะให้มันยกเองเอาเอาสิเอาสิเอาสิ
ฮะ
เอาสิเบียร์ยกเองอ่ะ
รออะไรอ่ะ เพราะมันนักพัดลมเห็นไหมเนี่ยมัดพัดลมใส่ข้างหลัง
โอ้ยมันบ่เกี่ยวกับพัดลมเลย
อะไรวะไอ้หนึ่งสอง
บอก
เอา โต๊ะวี
อืม
ไอ พี ตัวนี้มีพัดลมหอม
เดี๋ยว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 
มีมีมีโต๊ะ วี ไอ พี
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไปก่อน
เดี๋ยว หันไปหันไป
หันไปหันไปหันไป
เออ
เออ
หันหน้าไปหันหน้าไปแล้วเตะหิน
ตีหินตีหิน
เดินขึ้นบ่าวเบียร์น่ะ
โอเคโอเค
เออ
โอ้โห แรงดีไม่มีตก เอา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 
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไงเอามุมไหน
เอา
เอามุมไหน
ผู้จัดการร้านเอามุมไหน
เอาหันเอาเอายาว
นะไอ้อันนี้วะ อันนี้วะ
อืม
ไม่จริงคลิปเขารับเต้นไหม
อืม
เอาเราลองมาลองมาลองมา
อ่ะอ่ะหันหันหัน
หันมา
เอาปิดทางไหนได้ได้ได้คุยก่อน
เฮาเฮามาให้พี่อันนี้มันไกล
โอเค
ไป
ไอ้มาทางนี้เด้อเดี๋ยวไปไปทางนี้แล้วโอเคหนึ่งสองสาม
อืม อืม อ่ะเอาเปลี่ยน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  เดี๋ยวยังไม่ได้
อืม
เขาเขาบอกเอามาให้มันซ้ำกันครับพี่
เออ
เห็นป่ะอันนี้ดิ
แมน
มันมันมันก็จะบังแดดตอนบ่ายตรงนี้ดิ
ไม่ใช่เจ้าต้องเอาเนี่ยมาสองตัวซุ้มอ่ะเอานั้นออกมาหักเป็นสองตัว ปิดไปโหลด
อ๋อ
เข้าใจปะ
แล้วก็อันนี้อันนี้กับตรงนี้ป่ะ
แมน
เอาตกลงกันก่อน
เดี๋ยวสั้น
<laughs> เดี๋ยว
เอาอันนี้นะหันหันเครือหันเครือครับตัวนั้นป่ะ
เออ
แต่กะเอาตัวนั้นมาใส่ข้างๆนี่โอเคเอา
เออ เออเออเข้าใจปะ
โอเค เอาตัวนี้อย่ามาไว้นี่เอาตัวนั้นไว้นี่
เออ
จะได้ใกล้ๆ
เออ
โอเคนะ
มา
โอเค
โอเคโอเค
ไม่ไม่ย้ายแล้วนะ
โอเคนะ
ย้ายเดี๋ยวก็ย้าย
จะย้ายไปไหนอีก
<laughs> ดาวอังคาร
ไม่เอานี้ออกมันจะโบไหมล่ะ
เนี่ย
มันดูไม่สวยนะ
เขากับขยับตัวนั้นออกมา
เออ
เออตัวนู้นเจ้าก็ขยับอ๋อมันก็เป็นโฮมแล้ว
โบโบโบมันจะห่มแล้วไอ้ห่ม
ผมแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้การล่มหมดจะรถเอ้า
นะ
มอไซค์มอไซค์มอไซค์ลูกค้า
มามาสันมอไซค์มอไซค์
เอาหนึ่งสองเอาเอาคนนี้ได้แล้ว
เออ อืม
หนึ่งสองสามไอ้ยังหนูเลย
อืม อืม
บ่บ่
มันคือบังไง
เออเออ
อืม
มันคือบังป้ายบ่ล่ะ
เฮ้ยมาที่บังบ้านบ่ล่ะ
แหม
บังหมดแหละ
เออ
ฮะ
บังมันบังป้าย
อืม อันนี้ก็ว่าตั้นนี่ครับนั่นแหละนี่
ฮะ
น่าจะเปลี่ยนอันนั้นมาใส่มือนี่
มันไม่เป็นไรลูกค้ามานั่งตรงนี้แล้วก็ยินดีต้อนรับตรงนี้ก็ได้
เออ รู้ที่ง่ายมันอยู่ได้ ที่ก็รับ
ไม่เป็นทางเดินไง
มันง่ายได้
ตรงนี้เป็นทางเดินไง
อืม
ไว้เหมือนเดิมแหละ
อะไรเลยเจ้านี่ยังมาดิกันพอดีเลยนี่
อะไร
เพราะว่าเพราะว่าพี่ต้องเอาโต๊ะนี้มาวางอยู่แล้ว
อืม
เออเอา
อืม
เอาเลย
มันไม่พอหรอก
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น
อ่า
อ่ะเอาไงดีวะ
หรือจะเอาไว้นั่น
อันนี้เอาไว้ถูกแล้วพี่
เออ
เนี่ยแนวนี้มันถูกแล้ว
เออแฟน ไอตัวนี้ถ้าเอาตั้งนี่มันก็บังบ้านไม่สวยดิ
ผมว่าเอาไปเอาให้มันเท่ากันกับตัวนั้นเลย
มันไม่สวยจะมองมา
อืมเอา
ฮะ
แมน
เอามาไว้ตรงนี้
อ่า
เออ
อืม
แล้วอันนั้นเอาไว้ยังไง
อ่า
อืม
อะไรไว้ข้างใน
ไอ้โต๊ะพวกนี้ก็ไว้เป็นโต๊ะเสริมไป
โต๊ะนั้นน่ะ
ข้างใน
ไว้ข้างใน
อืม
อืม
นี่ไว้ตรงนี้
อืม
ไว้ที่จอดรถ จะมีที่จอดรถด้วยนะพี่
อืม
อืม
ที่จอดรถก็นู่นยาวเข้าไปนู่นเลย
อืม
อืม หรือว่าเราจะเอาไว้แค่สามอัน ตรงนี้ไม่ต้อง
บอนี่ ได้ได้
นี่มาไว้เนี่ยพี่ถูกแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอาเอาให้มันเท่าเท่ากันมันจะสวย
เนี่ยเอาแนวนอนเนี่ย
อืม
ไม่
แนวแนวยาวเนี่ย
ค่อยว่ามันฮกไปเด้ถ้ามันฝางหน้าบ้าน
แม่น นี่ยับมานี่ติดติดนี่
ฮะ
พี่พี่เอาไปฝากไว้บ้านผมปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
อะไรก็จะไปฝากไว้บ้านเจ้า
นี่นี่มุมนี่นี่
บาเบีย
ฮะ
จบเลย
ยกขึ้นรถปะ
เออ
ฝากไว้บ้านดีเจก็จบแล้ว
นี่นี่นี่ มุมนี่
มุมไหน
จบเลย แม่นมุมนี่แล้วนี่เก็บไปทางยางนี่
อืม
นี่เข้านี่เสียบเข้านี่
เห็นปะ
แม่นมันเดียวนี่จบเลยนี่
แต่ถ้าเอานี้มาไว้ตรงนี้
ไม่เบียร์
มันจะเห็นวิวหน้าบ้าน
อืม
เออ
ตรงนี้
แม่นเอาไว้นี่แอบกันจุ่มๆกันนี่
อืม
อืมเอา
อืม
โอเคปะ
เอาลองดูเอาจุ่มจุ่มกัน
เอา
เอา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 ขวานออกกันเออเสียม
โอเคปะเอาอันนี้มาไว้นี่โอเคปะ
ขวางมันวะ
อืม
อืม
ไว้ไว้นะ
เอาไล่ไหน
อืม
นะเอาไว้นะ
ขวางมันเลย
อืมบังแดดเนาะ
จบนะ
ฮะ
จบนะ
ไม่ย้ายอีกนะ
เออจบนะ
พี่นัทต้องตัดสินใจแล้ว
ฮะ
อ่า
ไม่ ถ้า
นี่นี่เขานี่เขานี่
ขวางเนี่ยพี่ขวางเนี่ย
อืม
ขวางเนี่ย
แม่น
อืม
มันก็ได้เห็นวิวเห็นบ้านพี่เห็น
อืม
อืม
เอามาจุ่มกันนี่ที่นี่
แล้วพี่จะเสริมโต๊ะอันนี้มาเสริมข้างหน้าก็ได้
อืม
โอเค
งั้นก็เอาเสาไฟออก
เออเออโอเคคุดอ่ะคุดเสีย
ฮะ เอาขูดเสาไฟขูดเสาไฟ เอาเสาไฟออกไปตั้งตรงเสาไฟ เออเอาเสาไฟออกเสาไฟเออขุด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 
นี่นี่นี่เอาหอกติดนี่เลยติดกันเลย
ผมไม่ขุดแล้วผมปีนเสาไฟดีกว่า
ฮะปิดเสาไฟป่ะ
เอาเอาให้เจียวเจียวทางแบบนี้ปุ๊บโลเจียวทางยาวแบบนี้
อืม
เอาแนวนี้แหละขวางนี่แหละเพราะว่าจะได้บังตรงนี้
อืม อืมอืมเอา
แมน แมนอ่ะเรามาอ่ะอีกข้างนึง
เอาเอา
ลุย
ลุย
อาจารย์ลงมาลูก
อ่ะดูซิวันนี้จะแล้วกันไหม
อ่า
อ่ะ
อ่า โอเค
โอ้คืออ่อนทุ่งแห้งหลายอ่ะ
ป่ะ ข้างในมันก็จะล่มอย่างนี้ตัวนี้ก็จะล่ม
เออมันล่ม
เออ
เออนี่ไหนวะทางนี้
เออนี่เห็นไหม
เออ
นี่นี่นี่ก็นั่งนี่ก็นั่งห้องตู้เย็นก็ได้
เออ เอาเงี้ยละบ่
เนี่ยหลายรอบเนี่ย
อืม
ตา
ได้ปะ
พ่อเราไปเนี่ยตรงนี้โอเคเราไปเนี่ย
ได้อยู่
อืม
ตรงนี้ได้ร่มเนาะ
ได้ได้เห็นไหมเนี่ย
ตรงนั้นก็เบาะเสริม
อืม
เห็นไหม
โต๊ะเสริมไป
โอเคโอเค
โอ้โอ้โอ้
เอาอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อดีเด้ดีเด้ ตายตายตาย เอาอีหยังมันสูงปานนั่นออด
เดี๋ยวอีกก่อน
มันสูงหมดสูงหมด
ลูกมาเลยไม่เสร็จลูกออกมาก่อนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
สูง
พอดีแล้ว
สูงหมด ได้วะเออได้แล้วเออนี่
พอดีวะ เอา
อืม
มันต่ำ
ไปไม่เอา
อืม
เออ
ตรงนี้มันต่ำ
ไอ้ทางนี้มันต่ำเด้
เดี๋ยวเราค่อย
ตามยังไม่เสร็จไปออกไปก่อนไป
เดี๋ยวเราค่อยหาน้ำมาใส่อีกก็ได้
เอาเอาเอาหินเอาอะไรวะเอาไม้บางๆอ่ะที่ตรงนั้นอ่ะตรงหินมาลองก็ได้นั่น
แผ่นเนี้ยแผ่นเนี้ยสักสองแผ่น
ไม่แผ่นบางๆน่ะเนี่ยอยู่ตรงหินนั่นน่ะสามอันสี่อันอยู่เออ
เดี๋ยวเขามาเบอร์ด้านหน้าไหม
เออ
เมื่อกี้ลงโต๊ะมา
ได้
โอ้ยไปไม่ไหวแล้ว
แต่งดอกไม้ก็งามแล้วนี่
โอเคไหมคนสวย
ถูกแล้วล่ะถูกแล้ว ถูกแล้ว
เดี๋ยวเตะ
อ่าไอ้ถอยถอยถอยอีกนิดนึง
ไปอีกนิดนึง
เนี่ยค่อยไปดูข้างหน้ามึงดิ อืม อืม เอาจะนั่งเฮ็ดหยัง
ไป
จ้าระวังนะจับดีๆนะ
ไปนัดนัด
นั่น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 
นิดเดียวนิดเดียว
ออกเลยออกเลยออกเลย
ไป
หนูออกเลย
โอเคโอเคโอเค เอาเข้าอีกนิดนึงเอาเข้าอีกนิดนึง
เข้าอีกหน่อย
หลายพูดหลายพูดหลายพูดนิดเดียวนิดเดียว
ไปทางนี้ดีนะ
ไปทางดีๆ
โอเคโอเค
พอ
อ่าเดี๋ยวเออพอละ
เบียร์ เดี๋ยวเขาก็ส้มหัวหยองอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วได้แล้วนี่ได้แล้วนี่เอา
เอามุมนี้เหรอบ่
เออมันจะคืออะไรค่า อ่า
แม่นบ่ล่ะ
อืมเปิดเปิดเพลงมาหน่อยเพลงเขาเข้าหมอเหมือน
บ่ เนี่ย
อ่าอันนี้จะตั้งเฉียงเหมือนกันไหม แบบนี้แบบนี้แหละ
เบียร์ เบียร์เท่าเอื้อยว่าไว้มุมตรงร่มนี้มันจะสวยบ่
อ้าวเป็นไงอีกแล้ว
มันมันจะเกลียดพี่มันจะเกลียด เป็นทางเดินเดินเข้าไปเห็นไหมเนี่ย
ตรงร่มนี้นะ
โอ้ยมันจะเกลียดนั่นแหละพี่ถูกต้องแล้ว
ดีเด้ มาเนี่ยเนี่ย
ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวมาขอความคิดเห็นหน่อยเร็ว
นั่นแหละพี่พี่เราเอาโต๊ะใส่ก่อนมันจะดูดูเรียบเรียบเลยนี่เนี่ยเออ
ถ้าเราไว้ตรงเนี้ยมันจะดีบ่ตรงร่มเนี่ย
ผมปวดง่ามหำหมดแล้วเนี่ย
ปวดง่ามหำอ่ะ
ได้แล้วเนี่ย
ถ้าไว้ตรงร่มเนี่ยดีไหม
ตรงไหน
ร่ม
นี่
ต่อยามไหมเนี่ย
ต่อยาวนี่
ตัวตัวขั้นโฮมนี่ไหม
เออต่อยาวมาเลย
ไม่มันมันบังมันบังวิววิวพี่อ่ะมันบังบ้านพี่อ่ะ
มันฉีแดดเด้ แมน
บอสระวังระวังระวังอย่างนี้
แล้วมันมัน ถูกแล้ว
ไม่ระวังทรงนี้ เราไม่ได้วางยาววางทรงนี้อย่างนี้
มันไม่สวยพี่มันไม่สวย
โอ้ย บ่งามบ่งามมันตันตันหนางานเด้
มันมันมันมองแล้วมันพอมองมาแล้ว
แมน อ่ะคือเขาเอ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 าซุ่มเนี่ยบังเต้นเอ้ย
อืม
บังบังเต้นเข้าไป
แมนบังเต้น
อืม
มันจะดูแบบเป็นแบบซุ้มไม้ไผ่
แต่ถ้าผมบอกผมว่าเอามาเฮี้ยงกันทีเลยแต่เอาไรนี่แหละยับออกมา
อืม
เออค่อยก็ว่างั้น
ได้แล้วบ่
เนาะ
มันจะได้ลื้อ
เดเนาะ
เลย
อ่า
เนาะ
เออ
ค่อยก็ว่างงั้นเนาะเดเนาะ
อีกรอบใช่ไหมแต่ผมเจ็บง่ำหำแล้วนะ
โอ้รอก่อนรออย่าเพิ่งเจ็บง่ามหำเดี๋ยวใช้งานไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เขานั่งกินอ่ะ
โอ้
พักก่อนพักก่อน
เขานั่งกินเขา
เออ
นั่งนี้ริมทางเขามองหน้า
ไม่ ถ้ามันลายนี้มันจะสวยเนาะดีเดเนาะ
อ่ะ
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นตัว
เออ
L ไง
ใช่มันจะเป็นตัว
อ่ะ
L นี่ลายเนี่ย
ขยับมาอีกนิดเหรอ
เออเออ
มัน
นี่ให้
บอแต่แต่
จะบัง
มันเท่าเสามันเท่า
มันจะ
บอแต่มัน
กัน
บังวิวพี่
แคบเด้
ฮะ
มันแคบมันนี่เด้
มันแคบ
นะ
แมนเวลาพี่ไปตลาดพี่ถอยรถมาปูดนี่ถอยมาปื้นนี่
พอรถเข้าเนี่ย
ถอย
คอยบ่มีรถ
เอาอนาคตไงพี่พี่ถอยรถมาตรงนี้ใช่ไหม
สรุปไปทางรอบกัน
เออ
ตอนหลังรถมากระบะมาปื๊ดปึ๊บขนของลง
เออ นั่นแหละ
แต่ว่ารอบนี้ไม่แน่นะถ้ามี
แม่
อ่า
ถ้ามีอีกรอบหนึ่งก็ไม่แน่ค่ะ
อย่างเช่นพี่ซื้อของซื้อของรถกระบะถอยไป
ไม่งั้นก็จอดตรงนู้นเข้าเข้าทางถังน้ำแข็ง
เอาเอามาตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
มันจะตันดิ เอาเอาตาป้องกันมามามา
มา
แต่แต่ถ้าหน้าฝนพี่ต้องซื้ออะไรเรือเจลมาไว้อันหนึ่ง
มา เออใช่เอา
ใช่
เอาตาป้องกันมา
ไม่ซื้อตะเกียงเลย
เออ ถูกแล้วล่ะทำอย่างนี้แหละ
เออนะเออเนี่ยถูกต้องแล้วเนี่ยเอาเราเอาเราเอาโต๊ะใส่แนวได้เลยนี่
พี่มามองมองมุมพี่อะ
ความคิดเห็น
งามเลยนี่
มุมบ้านพี่อะ
ไม่ตรงกันนะคะการพนันก็กำลังเกิดขึ้นนะ
มา
ได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วโอเคทุกคนนะ
โอ้ยเอื้อยบอกว่ามันบ่งามเด้เนี่ย
มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอา
เอา
เอาคลิปนี้จบก่อนเด้อเดี๋ยวเถียงกันก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อเอา
เอาเอาเอา